ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การตกตายอย่างฉับพลันของปีศาจนภาจอมขมวบทำให้ปีศาจนภาอีกสามตนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง กระทั่งเฉินเทียนหูก็ยังรู้สึกว่าตนเองตาฝาดแม้เขาจะรู้ว่าเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งมากแต่เขาก็ไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะทรงพลังถึงเพียงนี้ ต้องทราบด้วยว่าเฉินเทียนหูและคนอื่นๆในตระกูลเฉินมองว่าสี่ปีศาจจนพามีคือศัตรูที่ทรงพลังและยากที่จะเอาชนะได้ หากพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสี่ปีศาจจนพาบางทีพวกเขาอาจต้องมีการเสียสละบุคคลระดับอาวุโสเพื่อที่จะเปิดทางให้คนอื่นๆหนีรอด อย่างไรก็ตามยามนี้เฉินเซี่ยงเคลื่อนเคลื่อนไหวแค่ชั่วพริบตาก็ทำให้ปีศาจจนพาจอมขมวบกลายเป็นเพียงเถ้าธุลี หากเขาสังหารปีศาจจนพาจอมเขมือบได้อย่างง่ายดายการจะสังหารปีศาจจนพาตนอื่นๆก็ไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับเขา เกิดอะไรขึ้น ปีศาจพิษณภาอุทานอย่างตื่นตระหนก ข้าเพียงส่งปีศาจกลับสู่ขุมนรกเจ้าจะตกใจไปทำไมเล่า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มทว่ามือของเขากระชับมีดแน่นขึ้นเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหวอีกครั้ง เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงกำมีดแน่นขึ้นเฉินเทียนหูกับอาวุโสฮั่วก็ตั้งตารอสังเกตการเคลื่อนไหวในครั้งต่อไปของเฉินเซี่ยงพวกเขาต้องการดูให้ชัดเจนว่าเฉินเซี่ยงใช้กระบวนท่าและทักษะใดเอาชนะศัตรู ทางด้านปีศาจพิษณภาสามารถสังเกตได้ว่ามีดในมือของเฉินเซี่ยงมีความเป็นมาไม่ธรรมดาแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้หวาดกลัว ตายซะ ปีศาจพิษณภาแผดเสียงคำรามทันใดนั้นจึงมีหมอกสีแดงระเบิดตัวและเข้าปกคลุมเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว ระวังนี่เป็นควันพิษ เฉินเทียนหูเร่งตะโกน สายไปแล้วฮ่าฮ่าปีศาจพิษณภาเราะอย่างมีชัยใครก็ตามที่ถูกควันพิษของข้าเล่นงานย่อมไม่มีทางรอดเว้นเสียแต่จะได้รับยาแก้พิษภายในเวลาครึ่งชั่วยามแน่นอนว่าข้าไม่มีทางมอบยาแก้พิษให้พวกเจ้าฮ่าฮ่า ใหญ่ช่างเก่งกาจยิ่งนัก ต้องยอมรับว่าเจ้าหนุ่มนั่นไม่ใช่ธรรมดาเป็นคราวเคราะห์ของมันที่ต้องเผชิญกับพี่ใหญ่ ปีศาจจนพาอีกสองตนหัวเราะและเยินยอผู้เป็นพี่ใหญ่ แท้จริงมันยังอ่อนหัด ต่อให้มันมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้แต่มันจะต้องพ่ายแพ้แก่ข้าวันยังค่ำปีศาจพิษณภาหัวเราะอันที่จริงข้ายังสามารถบังคับให้มันเป็นทาสรับใช้ด้วยการเลี้ยงพิษไว้ในร่างกายของมันและหากไม่ได้รับยาบรรเทาจากข้ามันจะร้องดิ้นทุรนทุรายจนขาดใจตาย งั้นหรือ เจ้าคิดว่าพิษของเจ้าร้ายกาจขนาดนั้นเชียว เสียงเย้ยหยันของเฉินเซี่ยงดังขึ้นแท้จริงพิษของเจ้ายังอ่อนหัดนัก ในสมัยที่เฉินเซี่ยงทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสารพิษบางทีปีศาจพิษณภาอาจยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำ ทันทีที่สิ้นเสียงของเฉินเซี่ยงจึงปรากฏแสงสีครามว่าผ่าน เฉินเซี่ยงได้จู่โจมแล้วแต่ไม่มีใครมองเห็นการเคลื่อนไหวของเขา สิ่งเดียวที่เหล่าปีศาจจนพารับรู้ได้ก็คือมีดของเฉินเซี่ยงมีความน่ากลัวมากเพราะมันสามารถปลิดชีพปีศาจจนพาจอมขมวบได้ในพริบตา นี่หรือสมาชิกวิหารดวงชะตา หือช่างอ่อนแอยิ่งนัก กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็โบกพัดพยัคฆ์ขาวไร้เสียงเบาๆปลดปล่อยคลื่นลมและเปลวเพลิงสีขาว เหล่าปีศาจจนพากลายเป็นเพียงเถ้าธุลีล่องลอยพวกมันไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนเองตกตายได้อย่างไร พวกมันตายแล้วหรือ เฉินเทียนหูไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงเขามองว่าสี่ปีศาจจนพามีความแข็งแกร่งมากแต่ปรากฏว่าเฉินเซี่ยงฆ่ามันง่ายๆราวกับฆ่าไก่ยังไงอย่างนั้น ท่านพ่อพวกมันถือเป็นยอดฝีมือในวิหารดวงชะตาหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าไม่บุคคลระดับยอดฝีมือจะไม่ถูกส่งมาทำงานแบบนี้ เฉินเทียนหูกลัวแต่ถึงกระนั้นพวกมันก็ถือเป็นมือดีข้ากับตาเท่าหัวไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ เจ้าตระกูลเขาคือเฉินเซี่ยงอย่างนั้นหรือ อาวุโสหัวมองดูเฉินเซี่ยงด้วยสีหน้าประหลาดใจและเกรงกลัว เป็นเขา เฉินเทียนหูยิ้มพยักหน้าข้ามักเล่าเรื่องของเขาให้เจ้าฟังอยู่บ่อยๆในที่สุดเจ้าก็ได้พบเขาตัวเป็นๆแล้วเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง สมควรเป็นเจ้าตระกูลน้อยจริงๆอาวุโสหัวกล่าวอย่างตื่นเต้นในที่สุดตระกูลเฉินของพวกเราก็จะได้ผ่านพ้นเลวเรื่องราวร้ายๆสักที พวกพวกเรากลับไปที่ตระกูลเฉินกันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากนั้นทั้งสามก็นั่งบนกระจกเทพหกวิถีและเหาะทะยานออกจากดาวเคราะห์สีเทา ดาวเคราะห์ของตระกูลเฉินมีตำแหน่งลึกลับแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าพวกเราจะไม่ถูกศัตรูค้นพบ อาวุโสหัวกล่าวและถอนหายใจตระกูลเฉินของพวกเรามีคนทรยศมากขึ้นเรื่อยๆข้าเป็นห่วงเด็กสาวคนนั้นเหลือเกินข้าเกรงว่านางจะถูกล่อลวงอีกครั้ง เฉินเทียนหูค่อนข้างกังวลถึงบุตรสาวของตน หากบุตรสาวตัวน้อยที่เขาหวงแหนตกสู่ความลุ่มหลงและฝึกฝนพลังงานที่ยั่วยวนจิตใจเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะต้องเป็นศัตรูกับบุตรสาวของตน ท่านพ่อข้าเชื่อว่านางจะไม่เป็นอะไร เฉินเซี่ยงตบไหล่เฉินเทียนหู กระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานไปตามทิศทางที่อาวุโสหัวชี้นำมุ่งหน้าสู่ดาวเคราะห์ที่ตระกูลเฉินอาศัยอยู่ เฉินเทียนหูบอกเฉินเซี่ยงว่าดาวเคราะห์ของตระกูลเฉินมีขนาดค่อนข้างเล็ก โดยมีรูปทรงคล้ายกับก้อนหินขนาดใหญ่ที่ล่องลอยอยู่ในห้วงจักรวาลซึ่งตระกูลเฉินซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ที่เหมือนกับถ้ำขนาดใหญ่ ดาวเคราะห์ขนาดเล็กมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลดังนั้นฝ่ายศัตรูจึงมักมองข้ามโดยไม่ได้เข้าไปทำการสำรวจ พวกเราไม่กล้าตั้งรกรากในดาวเคราะห์ดวงใหญ่เพราะมันเสี่ยงต่อการถูกค้นพบ เฉินเทียนหูกล่าวการซ่อนตัวอยู่ในดาวเล็กๆยังช่วยให้พวกเราควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเพราะต่อให้มีหนอนบ่อนไส้แฝงตัวปะปนแต่การติดต่อสื่อสารจะทำได้ไม่สะดวกนัก ปกติแล้วพวกท่านจัดการกับคนทรยศอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าเป็นการฆ่าทิ้ง อาวุโสหัวกล่าวพวกเราจะไม่มีความเมตตาให้กับคนพวกนี้ ใช่ถึงแม้จะเป็นลูกชายของข้าแต่ข้าจะต้องฆ่าพวกมันต่อหน้าสมาชิกในตระกูล เฉินเทียนหูกล่าวแม้จะพูดอย่างขึงขังหนักแน่นแต่เขาก็รู้สึกปวดใจไม่ใช่น้อย ท่านพ่อเรื่องนี้ให้ข้าจัดการจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ทั้งสองจะถือเป็นน้องชายของข้าแต่ข้าไม่ได้มีความผูกพันกับทั้งสองและด้วยการที่ทั้งสองทรยศตระกูลเฉินข้าก็สามารถลงมือได้โดยไม่ต้องคิดมาก ก็ได้ถ้าเช่นนั้นต้องฝากเจ้าด้วย เฉินเทียนหูพยักหน้าและถอนหายใจ ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็มองเห็นดาวเคราะห์อันเป็นที่ตั้งของตระกูลเฉินมันก็ดูคล้ายกับก้อนหินที่มีรูปทรงแปลกๆมีมีเรือเหาะหลายลำอยู่ไม่ไกลกองเรือเหาะนั้นเป็นของตระกูลเฉินใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว นั่นไม่ใช่กองเรือเหาะของพวกเราพับภาษียาบอกนะว่าพวกเราถูกศัตรูค้นพบแล้ว อาวุโสหัวกล่าวอย่างตื่นตระหนกดูเหมือนกองเรือเหาะนี้จะมาจากพระวิหารหกชะตา พวกเราเข้าไปดูสถานการณ์กันก่อน เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพวิถีเข้าสู่สภาวะล่องหนจากนั้นจึงเหาะทะยานเข้าไปใกล้กับกองเรือเหาะ เป็นกองเรือของไอ้พวกบัดซบจริงๆเฉินเทียนหูแค่นเสียงสาปแช่งดูเหมือนพวกมันเปิดฉากโจมตีดาวเคราะห์มาได้สักพักแล้ว ข้าจะทำให้พวกมันชดใช้ เฉินเซี่ยงกล่าวครั้นแล้วกระจกเทพหกวิถีก็ขยายตัวอย่างฉับพลันก่อนจะพุ่งชนเรือเหาะที่อยู่ใกล้สุดอย่างรุนแรง เรือเหาะลำนั้นถูกบดขยี้อย่างง่ายดายและในขณะนั้นมีกลุ่มคนทะยานหนีตายออกมาด้วยความตื่นตระหนก ทางด้านกระจกเทพหกวิถีที่อยู่ในสภาวะล่องหนยังคงพุ่งชนเรือเหาะลำอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันผู้คนบนเรือเหาะรู้แค่ว่ามีคนเปิดฉากโจมตีพวกมัน แต่พวกมันไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่บดขยี้เรือเหาะเป็นการมีอยู่แบบไหน กระจกเทพหกวิถีของเฉินเซี่ยงมีความเร็วสูง และในขณะที่พุ่งตัวมันสามารถปกปิดกลิ่นอายไว้อย่างมิดชิด แม้ว่าเรือเหาะของผู้บุกรุกจะมีข่ายพลังป้องกันแต่ข่ายพลังเหล่านั้นไม่อาจต้านทานการโจมตีของกระจกเทพหกวิถีได้เลย กองเรือเหาะกว่าสิบลำถูกทำลายภายในระยะเวลาอันสั้นและทุกครั้งที่พวกมันถูกโจมตีก็จะมีกลุ่มคนทะยานหนีตายออกมา ใกล้ออกไปยังมีกองเรือเหาะขบวนอื่นเมื่อพวกมันมองเห็นเรือนับสิบลำถูกโจมตีพวกมันก็ออกคำสั่งให้สละเรือเหาะในทันที จู่ๆเรือเหาะก็ถูกโจมตีโดยสิ่งปริศนาและด้วยพลังโจมตีอันน่าสะพรึงก็ทำให้ผู้คนในเรือเหาะขบวนอื่นกังวลว่าลำเรือของพวกมันจะตกเป็นเป้าโจมตีจึงไม่มีใครกล้าจะอยู่ในเรือเหาะอีกต่อไป เป็นไปอย่างที่พวกมันคาดการหลังจากเฉินเซี่ยงทำลายกองเรือเหาะขบวนแรกเขาก็ทำการโจมตีกองเรือเหาะอื่นทั้งหมด การบดขยี้กองเรือเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเฉินเซี่ยงและการกระทำของเขาสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับพระวิหารหกชะตา หลังจากนี้พวกมันอาจส่งมาที่นี่อีกเซี่ยงเอ๋อพวกเราต้องช่วยกันยับยั้งพวกมัน เฉินเทียนหูกล่าว ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกมันจะมีแผนโจมตีอย่างไร เฉินเซี่ยงพยักหน้า แม้แม้กองเรือเหาะจะถูกทำลายลงทั้งหมดทว่ายังมีสมาชิกพระวิหารหกชะตารอดชีวิตนับหมื่นคนซึ่งพวกมันกำลังลอยตัวอยู่ในอวกาศ ดาวเคราะห์ดวงน้อยของตระกูลเฉินมีการโคจรอยู่ในห้วงจักรวาลอย่างช้าๆขณะที่สมาชิกพระวิหารหกชะตาลอยตัวอยู่ห่างพอสมควร เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเนื่องจากกองกำลังพระวิหารหกชะตาเว้นระยะห่างกับดาวเคราะห์ตระกูลเฉินดูเหมือนพวกมันไม่คิดจะเข้าไปใกล้ๆทำไมพวกมันถึงไม่เข้าไปในดาวเคราะห์ของตระกูลเฉิน เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัย เฉินเทียนหูและอาวุโสฮั่วก็รู้สึกถึงความผิดปกติเพราะหากว่าเรือเหาะถูกทำลายผู้คนบนลำเรือก็ควรลงจอดบนดาวเคราะห์ที่ใกล้ที่สุด เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีมุ่งตรงไปยังดาวเคราะห์ดวงน้อยแต่ถึงแม้จะเริ่มเข้าใกล้ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ค้นพบความผิดปกติ ช่างน่าแปลกทำไมพวกมันถึงไม่ลงจอดบนดาวเคราะห์ดวงน้อย เฉินเทียนหูพึมพำอย่างสงสัยหรือพวกมันรู้ว่าในดาวเคราะห์มีอันตราย ดังนั้นพวกมันจึงไม่ลงจอดที่นั่น มีความเป็นไปได้ อาวุโสฮั่วกล่าวอาการบาดเจ็บของข้าดีขึ้นแล้วเอาเป็นว่าข้าจะเป็นแนวหน้าเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ เฉินเทียนหูพยักหน้าทางด้านเฉินเซี่ยงก็ได้ยื่นส่งตราหยกสื่อสารให้กับอาวุโสฮั่ว หลังจากมองเห็นตราหยกสื่อสารของเฉินเซี่ยงเฉินเทียนหูกับอาวุโสฮั่วก็ต้องประหลาดใจไปตามๆกันพวกเขารู้ว่าห้วงมิติของวัฏจักรท้าพิภพมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมันทำให้การสื่อสารระยะไกลมีข้อจำกัด อย่างไรก็ตามหากว่าเฉินเซี่ยงยื่นส่งตราหยกให้อาวุโสฮั่วพกพาติดตัวมันก็สมควรเป็นตราหยกที่ใช้การได้ ด้วยความเร่งด่วนทั้งสองจึงไม่คิดจะสอบถามเกี่ยวกับตราหยกสื่อสารและยามนี้อาวุโสฮั่วได้ทะยานออกจากกระจกเทพหกวิถีเข้าสู่ดาวเคราะห์น้อยด้วยช่องทางลับของตระกูลเฉิน ท่านพ่อทำไมตระกูลเฉินจึงเลือกปักหลักอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ผ่านกระจกเทพหกวิถีเพื่อทำการตรวจสอบแต่ก็ไม่มีการค้นพบสิ่งใด อันที่จริงข้าไม่ได้เลือกดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นที่ตั้งตระกูลเฉินซึ่งมันเป็นสิ่งที่มหาวงชะตาท้าพิภพจัดเตรียมไว้ให้ เฉินเทียนหูกล่าว ถ้าเช่นนั้นดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ควรมีความพิเศษ เฉินเซี่ยงกล่าว เป็นไปได้แต่ข้าไม่รู้หรอกว่าความพิเศษนั้นเป็นอย่างไรเฉินเทียนหูกล่าว ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงใช้ตรวจสอบตำแหน่งของอาวุโสฮั่วผ่านตราหยกสื่อสารก็ระบุได้ว่าอาวุโสฮั่วเข้าถึงด้านในดาวเคราะห์ได้อย่างราบรื่น อาวุโสฮั่วควรเข้าถึงตระกูลเฉินแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวกับเฉินเทียนหู ไม่ทันที่เฉินเทียนหูจะได้พูดอะไรเสียงของอาวุโสฮั่วก็ดังขึ้นจากตราหยกสื่อสารเจ้าตระกูลเจ้าตระกูลน้อยพวกท่านต้องรีบออกห่างจากที่นี่ น้ำเสียงของอาวุโสฮั่วแสดงอกอย่างตื่นตระหนกซึ่งทำให้เฉินเซี่ยงกับเฉินเทียนหูรู้สึกกังวลในทันใด อาวุโสฮั่วเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงเร่งถาม สถานการณ์ของตระกูลเป็นอย่างไร เฉินเทียนหูถามอย่างเป็นกังวล ที่นี่มีสิ่งที่น่าสะพรึงเจ้าสิ่งนั้นกำลังเล่นงานข้าด้วยการดูดเลือดและยับยั้งจิตวิญญาณ อาวุโสฮั่วกล่าวข้าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่แต่ดูเหมือนมันจะเป็นแมลงที่มีขนาดเล็กมาก โดยมีการรวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่ ท่านต้องอดทนเอาไว้พวกเราจะรีบเข้าไปช่วยเหลือท่านเดี๋ยวนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่หวาดกลัวสิ่งเหล่านี้และมั่นใจว่ากระจกเทพหกวิถีจะสามารถต้านทานได้ ต้องเป็นฝีมือของไอ้พวกบัดซบเหล่านั้น เฉินเทียนหูแค่นเสียงเดือดาดอดอนหากสมาชิกตระกูลเฉินต้องมีอันเป็นไปข้าจะฝังพวกมันไปพร้อมกับพวกเขา หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ควบคุมกระจกเทพหกวิถีเข้าสู่ดาวเคราะห์ดวงน้อยภายใต้การชี้นำของเฉินเทียนหู ตระกูลเฉินสร้างถ้ำอุโมงค์ลึกลงไปถึงพื้นที่ใต้พิภพพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในใต้พิภพโดยไม่มีกิจกรรมใดๆบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงน้อย ด้วยการที่ตระกูลเฉินอาศัยอยู่ในถ้ำอุโมงค์ใต้พิภพจึงเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการบุกรุกของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและมีจำนวนมากอย่างเช่นแมลงเป็นต้น หลังจากที่เฉินเซี่ยงกับเฉินเทียนหูเข้าถึงอุโมงค์ถ้ำตระกูลเฉินพวกเขาก็พบเห็นก้อนกลุ่มสีดำพุ่งเข้าหาด้วยความรวดเร็ว เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีใช้พลังแสงสีทองเข้าหาก้อนกลุ่มสีดำที่พุ่งเข้ามาฉับพลันก้อนกลุ่มสีดำจึงหยุดตัวและร่วงตกพื้น เฉินเซี่ยงเข้าไปตรวจสอบและกล่าวขึ้นว่าพวกมันเป็นแมลงพิษพิษของมันมีความแปลกประหลาดอย่างยิ่ง หลังจากเขากับเฉินเทียนหูก็ออกเดินไปตามเส้นทางผ่านไปไม่นานจึงได้พบอาวุโสฮั่วที่กำลังนอนอยู่ เฉินเซี่ยงกับเฉินเทียนหูวิ่งเข้าไปช่วยเหลืออาวุโสฮั่วในทันทีและแล้วทั้งสองก็พบว่าแมลงพิษจำนวนมากได้ชอนไชเข้าไปในร่างกายของอาวุโสฮั่ว เฉินเซี่ยงไหลเวียนอำนาจพลังวิถีทั้งหกควบแน่นเป็นพลังเพลิงจากนั้นจึงอัดฉีดเข้าสู่ร่างกายของอาวุโสฮั่ว เขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ควบคุมเปลวเพลิงให้แทรกซึมไปทั่วร่างกายเพื่อเผาทำลายแมลงพิษทั้งหมด เมื่อแมลงพิษถูกพลังเพลิงของเฉินเซี่ยงแผดเผาพวกมันก็กลายสภาพเป็นพลังงาน การค้นพบนี้ทำให้เฉินเซี่ยงเข้าใจเกี่ยวกับแมลงพิษชนิดนี้มากขึ้น มีใครบางคนกำลังควบคุมแมลงพิษชนิดนี้และปัจจุบันมันสมควรอยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าว พวกเราจะต้องจับตัวมันให้ได้ เฉินเทียนหูกล่าว ยามนี้อาวุโสฮั่วมีอาการดีขึ้นแล้วทว่าเขายังคงรู้สึกหวาดกลัวอยู่ซึ่งจะเห็นได้ว่าการถูกแมลงพิษเล่นงานถือเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายสำหรับเขา ข้าไม่เคยพ่ายแพ้ต่อผู้ใช้ทักษะควบคุมแมลง ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็นำถุงจัดเก็บชนิดพิเศษออกมา นี่คือถุงจัดเก็บปรสิตวิญญาณที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงได้มีการปรับปรุงความสามารถและความแข็งแกร่งของพวกมันอยู่เสมอ เมื่อเปิดถุงจัดเก็บปรสิตวิญญาณจำนวนมากก็บินออกมาหากเทียบกับแมลงพิษของฝ่ายตรงข้ามปรสิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงก็มีความล้ำเลิศยิ่งกว่า ภายใต้การควบคุมของเฉินเซี่ยงปรสิตวิญญาณได้กระจายตัวไปตามเส้นทางใต้พิภพหากค้นพบแมลงพิษพวกมันก็จะเข้าจู่โจมในทันที นอกจากนี้แล้วเฉินเซี่ยงยังสามารถทำการสื่อสัมผัสผ่านปรสิตวิญญาณได้อีกด้วยและเมื่อค้นพบสมาชิกตระกูลที่ถูกแมลงพิษเล่นงานเฉินเซี่ยงก็จะรีบมุ่งหน้าไปให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ